สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นรีวิวการติดตั้งแผ่นกันแคร้งนะครับ สินค้าแบรนด์ เอส แอล นะครับ แผ่นกันแคร้ง สำหรับใส่ Isuzu d-max สองพันสิบสอง ขึ้นไปนะครับ สองพันสิบสอง ขึ้นไป ตัวนี้ใส่ได้ทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงนะครับ แผ่นกันแคร้งรุ่นนี้ d-max นะครับ พิเศษกว่าเพื่อนครับพี่น้อง ใส่ได้ทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงครับเอามาดูกันนี่ครับของอ่าก่อนอื่นเลย นะครับ ถอดของเดิมออก นี่ครับสังกะสีบางๆนี่ถอดออก แล้วก็แผ่นเหล็กตัวนั้นก็ถอดออก นะครับพี่ช่างของเราถอดออกเรียบร้อย แล้วก็เอาของเดิมใส่แทนที่เข้าไปนะครับ ยึดน็อตห้าตัวหนึ่งสอง สาม สี่ ห้านะครับ ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องเกียร์ ไม่ต้องเชื่อม ไม่ต้องดัดแปลงครับ ไปถึงติดตั้งเองได้เลย นะครับ ไปถึงติดตั้งเองได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้ชิ้นงานหนาสามมิลลิเมตรนะครับ สีเป็น powder coat นะครับ เลือกอักษรได้ มีอักษรคำว่า MU-X และมีคำว่า d-max นะครับ ครับผม สวัสดีครับ จบการรีวิวครับ